เอารอบกลับมาแล้วนะครับรอบแจ็คพอตนะก็ขอให้ได้เงินเยอะๆก่อนอื่นเลยต้องถามแพทก่อน
จ้า
แพทมาเล่นละครกับเราบ้าๆบอๆแบบนี้สนุกไหมจ๊ะ
สนุกจ้า
สนุกนะจ๊ะชอบไหมที่เล่นเป็นแม่หรืออยากเล่นเป็นวางวันทอง
แพทว่าเดี๋ยวคนดูเขาคงบอกเองว่าใครเป็นแม่เป็นลูก
อ๋อ
ให้เขาไปอะไรแล้วเว้ย
เอาให้ได้เอาให้ได้
ทำอะไรกันอย่างนี้ได้ตรงนี้เลยเหรอ
จบแล้ว
ละครจบแล้ว
และอีนี่ก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรเลย
อีนี่ม้วนอย่างเดียวเลยอ้าวฝากผลงานฝากผลงาน
ก็ติดตามได้มีรายการนะคะก็ดูได้ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วก็มี Instagram แล้วก็ TikTok YouTube ครบหมดครบวงจรค่ะเปิดไปช่องไหนก็เจอค่ะ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณแพทมากๆคือในเนี้ยมันจะมีเงินค่าตัวคุณอยู่
อุ้ย
สูงสุดคือ 100,000 บาทตั้งแต่1 บาท 10 บาท100 พันหมื่นและแสนถ้าได้แสนเอาไปทำอะไร
ถ้าได้แสนเอาไปทำอะไรจะบอกว่าแบ่งส่วนหนึ่งให้กับเพื่อนๆที่มาวันนี้ด้วย
จริงเหรอ
คุยกันแล้วเราคุยกันเลย
แบ่งเท่าไหร่แบ่งเท่าไหร่
พันหนึ่งคนละพันฮะ
คนละพัน
แต่ยังดีแต่ยังดี
ก็ยังดีก็ยังดี
แล้วมีเลี้ยงบุฟเฟ่ด้วย
อย่างนี้คือสมมติได้100ก็แบ่งคนละพันเลยเหรอ
ใช่แล้วเขาพูดอย่างนั้นไงได้บาทเดียวเขาก็จะให้เพื่อนคนละพัน
แต่วันนี้เราไม่เอาบาทแน่นอนเพราะว่าเราไปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน
เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ หาให้เจอ 100,000 บาทอยู่ที่ใครพร้อมแล้วเลือกแจ็คพอตไป
ค่อยๆดูค่อยๆดู
สัมผัสสัมผัส
เขาเซ็น
นี่ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
จิตสัมผัสเหรอ
อ้าวยังไงแม่
ได้แล้วฮะ
ได้แล้วเอาซองของใครครับ
ต้องบอกเลยว่าชอบพี่คนนี้มาก
ครับ
ตลอดทางเรื่องนี่คือชอบชื่อเขาอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
แม่สีประจันภัย
แม่สีประจันอยู่ด้วย
ไม่เป็นมุกแม่ชื่ออะไร
แม่ไวทอง
แม่ชื่ออะไร
ไวทองและเนี่ยทุกคนเห็นบอกว่าเป็นนางเอกแต่ไม่ได้ตั้งเรื่องเล่นเป็นนางเอกไม่ใช่แม่
มาเป็นมุกมาเป็นมุกแม่ไวทองค่ะ
เอาไวทองนะไวทองเปิดเองเลยลุ้น
ลุ้น
พร้อมมาดู
แม่
100,000 100,000 100,000 100,000 หรือเปล่าสอง
แม่ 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 แม่
เฮ้ย
วันนี้นางวันทองได้ค่าตัว1 บาท
ไปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน
ที่เหลือเปิดให้ดูนะครับว่าไอ้100,000อยู่กับใคร
1,000
10,000
โอ้พี่เชียร์อีกแล้ว
นางฟ้า
ได้แสน
อ๋อของแพท10 บาท วันนี้พอเสร็จปุ๊บ ไปทำสังฆทาน
ถือว่าบ่งบอกว่าเรามาด้วยใจจริงๆ
ไม่เอาค่าตัว
แววตาไม่แค้นเด็กแววตาไม่แค้น
ไม่มีเลย
ตอนนี้เพื่อนๆรอกินบุฟเฟ่อยู่นะ
ใช่
เลี้ยงบุฟเฟ่อะ
ตัวใครตัวมัน
อ่ะวันนี้สนุกมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับน้องแพทครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกันสมัครเข้ามาเล่นละครกับพวกเราแล้วก็มาลุ้นเงินแสนกันได้เลยนะครับส่งชื่อนะครับรูปถ่ายแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับสมัครตามอีเมลที่ขึ้นให้แบบนี้นะครับสัปดาห์หน้าจะเจอเรื่องอะไรมาติดตามครับ harama เธียเตอร์นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 วันนี้ลากันไปก่อนปิดม่านสวัสดี